สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับแล้วก็วันนี้มีงานแบบโคตรเท่เลยคุณผู้ชมโอ้โหหายไปจากสิ่งที่ตามหามาอย่างนานนะครับก็คือจะเป็นงานโคลัมเบีย SA 85 โอ้โห FC กันเล้าบอกว่าอาจารย์เมื่อไหร่จะมานะฮะมาแล้วคุณผู้ชมแล้วไม่ได้พอ แล้วไม่พอนะฮะจับคู่มากันกับไอ้เจ้านี่เลยหายากพอกันครับ SA 78 ครับผมมาโมเดลคู่นี้เป็นไงบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับชนกันแบบแพ็คคู่เลยเพราะว่าราคามันเท่ากัน450เท่ากันเลยครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งด้วยแถมที่สำคัญก็คือถ้าคุณมีงบแค่450อ่ะจะเอาเล่มไหนดีนะครับเดี๋ยววันนี้เทียบให้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับในส่วนของตัวซองเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงเนาะเหมือนกันเดะเลยครับความยาววัสดุเหมือนกันเอาดีไซน์ล้วนๆเลยนะครับนะอ่ะ เริ่มจากจุดแรกก่อนนะครับคือน้ำหนักแล้วกันนะฮะเทียบเคียงให้ดูกันแบบนี้มีดพกที่ดีเนี่ยน้ำหนักมันไม่ควรที่จะหนักจนเกินไปนะเอาแบบตึงมือนะแต่ตอนนี้ไฟมันส่องสะท้อนมันมองไม่เห็นนะครับอ่ะโอเคนะครับ SA เอา78ก่อนดีกว่า SA 78ครับโมเดลมาก่อนนะครับ พี่ใหญ่ของเขา431 กรัม นะครับก็ถือว่าใช้ได้ไม่หนักเกินนะถ้าเกินทะลุ600 กรัมขึ้นไปเนี่ยถือว่าหนักมากแล้วนะครับนะถือว่าหนักเกินไป แล้วก็ตัว SA 85 มา441 กรัมฮะมันใช่เหรอวะ <laughs> มันหนักเท่ากันเลยเหรออ๋อ31อ๋อต่างกันนะครับนะตัวSA 85เนี่ยมันจะหนักกว่าประมาณ10 กรัมนะครับก็ถือว่าไม่มากนะครับแทบไม่รู้สึกในทางปฏิบัติที่แทบไม่รู้สึกเลยฮะ นะอ่ะโอเคก็โอ้ประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ยเริ่มจากตัว SA 78 ก่อนเลยแกะกระดุมแล้วก็ตีตุ๊กแกออกนะครับผมจะพบว่านี่คือมีดสไตล์แบบทรงเปอร์เซียที่โคตรหล่อเลยฮะ มีดที่โคตรหล่อ บริเวณสันท้ายการกระแทกเนี่ยเป็นลักษณะเกือกม้าแล้วก็หมุดสีออก ทองทองนวลๆนะครับกระบังมือเองก็เช่นกัน ตัดด้วยเส้นลายเลือดหมู2จุดนะครับบริเวณประกับไม้ก็เป็นประกับไม้แท้นะครับลวดลายเองก็ชัดเจนเนาะเด่นชัดนะครับเป็นไม้สีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยไม่ได้มีการย้อมสีนะครับจะเป็นพื้นผิวธรรมชาติแต่ว่ามีการเคลือบสารเข้าไป เคลือบแลกเกอร์เข้าไปให้มันดูแบบใหม่และฉ่ำวาวนะครับผมเนี่ยนะ บริเวณกระบังมือคอเนี่ยมันเป็นสีออกทองเหลืองทองเหลืองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะมันเป็นสีเคลือบๆนะครับเพราะว่าถ้าเป็นทองเหลืองแท้เนี่ยมันจะดูมีความแบบเข้มๆกว่านี้หน่อยนะครับ บริเวณตรงวัสดุใบมีดเนี่ยเป็น 440C ครับ เป็นงานสแตนเลสขึ้นสนิมได้ยากนะไอ้เจ้านี่แล้วก็สีของเขาเนี่ยใบจะเป็นใบเงินเพียวๆเลยนะครับมีร่องเลือดขนาดยาวให้ความยาว12นิ้วนะครับสันหนา4มิลแล้วก็ความกว้างเนี่ยราวๆประมาณสัก 3.7 เซนจะได้นะโดยประมาณคร่าวๆ ก็ถือว่าเป็นมีดที่หล่อเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับเจ้านี่นะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่ง อันนี้มันจะเพิ่มเรื่องของความดุดันนะครับ เมื่อครู่เนี่ยมันหรูหรา SA 78เนี่ยมันเป็นสไตล์แบบหรูหราหรูหรานะฮะแต่ว่า SA 85เนี่ยมันดุดันโคตรๆเลยนะครับตัวด้ามจับเนี่ยวัสดุไม้มันเป็นไม้ชนิดเดียวกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าไอตัวด้ามที่เป็นสีดำเนี่ยคือมันจะเป็นไม้ย้อมสีในงานแท้ของตัวโคลัมเบียตรงนี้นะครับเขาจะใช้วิธีการ burn ไฟ เอาไฟมาทำ burn สีมันจะดำเป็นธรรมชาติแล้วมันก็จะดูมีความแบบ ไล่เฉดอะไม่ได้ดำเท่าๆกันแบบนี้นะมันจะมีความไล่เฉดมันจะสวยมากแต่ว่าราคาก็จะต่างกันโอ้โหเลยนะน่าจะ 6,000 นะเล่มนั้นนะครับ เพราะว่าเทียบราคาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับแต่พอ เอาเข้ามาเนี่ยก็จะมีเรื่องภาษีคิดว่าน่าจะจบอยู่ประมาณสัก 8,000 เห็นจะได้มั้ง นะอันนี้คร่าวๆนะครับดูจาก ที่เทียบมานะครับเนาะ แต่ว่าเวลาเอาเข้ามาจริงเนี่ยก็อาจจะได้ราคาที่ดีก็ได้ถ้าร้านส่งนั้นมี connection ที่ดีนะครับ หมุดที่ใช้ ตอกเอาไว้กำกับแบบถี่อยู่พอสมควรแต่ไม่ได้แย่ไม่ได้ดูแบบเตะตาเวอร์อะไรแบบนี้ครับมันก็จะดูกลืนๆหน่อยแล้วก็ดู ไม่ได้ฉูดฉาดมากนะครับเขาใช้เป็นหมุดสีออกทองๆนะ แต่จริงๆแล้วตัว body มันเนี่ยน่าจะเป็นสีเงินนะแต่ว่าเอาตัวหมุดไปเคลือบให้มันดูมีความเป็นสีทองหน่อยๆนะครับแล้วก็ บริเวณตรงจุดตัดตรงนี้ทั้งบางคมเอยแล้วก็บริเวณคาดตรงนี้เอยเนี่ยมันจะเป็นสีเงินนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นไม้ดำนะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะ SA 85 ครับเป็นใบสี two-tone ครับ หรือว่าใบสองสีนะหมับเขาให้ สีดำตัดกับสีเงินนะครับ นี่ ด้านบนเนี่ยเขามีที่รองนิ้วไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อใครจับลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะเล่นได้หลายลักษณะนะครับ จริงๆตัวใบมีดเนี่ยมันแอบคล้ายกันนะแต่ว่าร่องเลือดเนี่ยตัว SA 85 เนี่ยแอบยาวกว่าเยอะเลยนะครับซึ่งตัวร่องเลือดเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ก็คือสมมติว่าเราเป็น fighter หรือว่าต่อสู้นะครับเราเสียบเข้าไป ในตัวศัตรูอะไรแบบเนี้ยแล้วถ้ามีดที่ไม่มีร่องเลือดเนี่ยมันจะดึงออกมาได้ค่อนข้างยากแต่ถ้า ชิ้นไหนมีร่องเลือดนะครับจะทำให้อากาศแทรกเข้าไปและดึงออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ นะก็จะประมาณนี้เนาะ สวยครับ นะ ก็แล้วแต่ถูกใจแล้วกัน450เท่ากันเดะเลยนะครับ ฟรีค่าส่งด้วยนะครับก็มีให้บริการ ได้มาอย่างละครึ่งโหลนะครับอย่างละ6เล่ม นะก็ถือว่ามีเวลาได้คิดอยู่พอสมควรนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดได้มาน้อยอย่างคราวที่แล้วได้มาอย่างละ3เล่มเนี่ยโอ้โหปวดกระบาลเลยผมอะ ไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะครับบางทีคนก็ต้องการเยอะนะครับคิดช้าไปหน่อยว่าอีกแล้วเหรออาจารย์หมดอีกแล้วอ่ะโอ้โหเสียดายจังเลยคิดช้าไปอะไรคือแบบ คือบางคนเขาต้องตัดสินใจดีๆไงเพราะว่า400กว่านี่คือทำงานวันนึงเลยนะครับนะ ก็เลยอ่ะต้องขอโทษด้วยแต่ว่าวันนี้มีอย่างละ6เนี่ยก็ถือว่าได้หายใจหายคอหน่อยนะครับได้ตัดสินใจนิดนึงนะครับนะแล้วตัวสวยก็มาพร้อมกันเลยนะ <laughs> ถ้าแยกกันมายังพอแบ่งกันซื้อได้นะครับ แล้วพอมันจะหายไปช่วงนึงเลยนะพอมาเสร็จปั๊บมันก็จะหายไปช่วงนึงพักใหญ่ๆก็จะมาใหม่นะครับคนที่รอแล้วรอแล้วก็จะลืมนะครับ นะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ถูกใจจัดได้เลยครับเปิดคมแล้วแบบ 100% นะเปิดคมเต็มเปี่ยมเลยนะครับใช้งานได้เลย อ่ะโอเคทีนี้ถัดมาเนี่ยงานโคลัมเบียอื่นๆมันก็จะมีความสนุกสนุกเข้ามาอยู่หลายเล่มนะอย่างเล่มนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับเป็นตระกูล A11 นะตระกูล A นะเป็น model code A11 ครับตัวนี้350ฟรีค่าจัดส่งนะครับมาดูกันเป็นไงบ้าง มันเป็นเปอร์เซียแบบจ๋าๆเลยครับผมคือ องค์ประกอบของเขาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นพวกงานสแตนเลสเลยนะครับ แล้วเป็น full tang ด้วย ทีนี้ถามว่าตระกูล A เนี่ยมันจะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกๆนิดนึงครับไม่ค่อยเหมือนในลักษณะรูปลักษณ์ทั่วๆไปแต่ความสนุกของเขาก็คือด้วยความที่มันแปลกตานะครับถ้าเราสะสมงานอื่นๆเยอะๆแล้วรู้สึกเบื่อเนี่ยนะครับมาหาตระกูล A เนี่ย มันจะทำให้เราผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรสนุกๆมากยิ่งขึ้นนะครับจุดเด่นของเขาเลยคือความแปลกนะครับ บริเวณตรงกลางที่เห็นเป็นลายเพลิงเนี่ยมันคืองานเรซินนะคุณผู้ชม มันเป็นงานเรซินแล้วก็จะมีตัวบังคมไว้ด้วยนะ ด้านข้างเนี่ยทำเป็น slope ไว้ให้ ชิ้นงาน full tang นะครับต้องวัดไซส์ให้ดูหน่อยเพราะว่ามันอาจจะเล็กกว่ารุ่นอื่นประมาณสักนิ้วนึงเห็นจะได้มั้ง นะฮะ11 นิ้วนะครับความยาวรวมความกว้างของใบมีดเนี่ยก็อยู่ที่3 เซนนะ สันหนาอยู่ประมาณสัก 2.5 ถึง 3 มิลนะครับใช่ไหมเดี๋ยวผมลองดูสิ มันดูเล็กกว่ารุ่นอื่นๆทั่วๆไปนะครับเนี่ยประมาณ 3-4 มิลฮะโอ้ก็ใช้ได้อยู่นะสันไม่ได้แย่นะสันไม่ได้แย่แล้วก็การจับต่างๆเนี่ยลองดูครับมับเข้าให้ สวยอยู่นะปลายเชิดๆนะครับ แบบนี้เลย ก็ A11 ครับจบราคาที่350 บาทฟรีค่าจัดส่งนะเอาคมด้วยเดี๋ยวลองคมให้ดูสักหน่อยเมื่อกี้ก็ลืม นะเราต้องลองคมให้ดูกันทุกคลิปวิดีโอนะครับนี่เฉียบขาดนะผม หรูหราเฉียบขาดนะก็เก็บไว้เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันนะครับถ้าใครอยากจะสะสมมีดนะแต่ถ้าไม่เคยมีมีดเล่มแรกเลยผมแนะนำไปนู่นเลยครับตระกูล SA78 เมื่อกี้ น่าจะเป็นมีดเล่มแรกที่ใช้ได้เลยทีเดียวสนุกนะครับสนุกแน่ถ้ามาตระกูล A บางทีแบบโอ้อะไรมีดมันดูแบบแปลกๆตาไม่เคยเห็นแล้วมันอาจจะรู้สึกแบบ ค้านๆในสายตาอยู่นะฮะ แต่ถ้าเราสะสมอย่างอื่นมาเยอะๆแล้วเรามาเล่นตัว A11 เนี่ยโอ้โหรับรองได้เพิ่มความบันเทิงให้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเก็บแบบมีจังหวะจากโคนแบบนี้เนี่ยสนุกครับคุณผู้ชมนะ อ่ะ เจอด้าม เลดเข้าไปนะรอบนี้เอาด้ามเรซินไปกันหน่อยดีกว่าเป็นตระกูล SA 36ครับ SA 36นะตัว350 บาทครับตัวนี้มีค่าส่ง50ด้วยก็จะไปจบที่400โมเดลนี้เนี่ยไม่ค่อยได้มาสักเท่าไหร่แล้วก็ถามว่าความนิยมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้สิแต่ว่าการขายทุกครั้งที่ผมได้มาเนี่ยก็จะช้าๆหน่อยแต่ มันอร่อยแน่ๆเพราะว่าเวลาใช้งานจริงแล้วเนี่ยนะครับตัวน้ำหนักของเขาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าน่าพกพาไป มันไม่ได้หนักมากกดให้ดูเลยแล้วกันเนี่ยแต่จะหาว่า ราคาคุยหรือเปล่านะครับ268 กรัมนะครับ268นะฮะ268 กรัมเห็นไหมครับเนี่ยบังไฟไว้ก่อน268นะครับ คือตัวนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าองศาการเปิดคมของเขาเนี่ยโอ้โหพี่ท่านเขาใส่มาแบบ โคตรดีนะค่อยๆไล่ระดับลงมาจนกระทั่งถึงจุดที่บางที่สุดนะครับ ของตัวมีดสแตนเลสเหมือนกันครับสันหนา4 มิลครับ ความกว้างของใบมีดเนี่ยอยู่ราวประมาณ 3.5 เซนนะครับแต่ด้านจะเป็นเรซิน ทำสีแบบลายหินอ่อนสีดำนะครับตอกได้หมุด2จุดแล้วหมุดก็ไม่มีการเคลือบสีเลยนะหมุดเป็นหมุดธรรมดา นะแล้วก็ตรงท้ายจะเป็นหมุดแบบเจาะรูเอาไว้สอดเชือกได้นะครับเนี่ยนะ ก็ชิ้นงานตัวนี้เป็น full tang นะครับถึงได้บอกว่าเหมาะไงบางเล่มถ้าเป็นสไตล์นี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่ full tang มันจะเป็นแบบ งาน ยื่นๆมาประมาณเนี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นนี้ full tang เนี่ยมันก็จะแข็งแกร่งกว่า แล้วก็เรื่องของความคมของเขาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมเคยสงสัยว่ามันเกิดจากอะไรนะครับตอนขนส่งมาเป็นแบบนี้ทุกเล่มเลยนะครับไม่มีเล่มไหนที่ไม่มีริ้วรอยนะแต่จะมีเยอะมีน้อยคือมันจะแบบอีกแบบนึงเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะอันนี้คือผมบอกไว้ก่อนหาที่ดีที่สุดได้นะครับแต่ถ้าเกิดหาแบบ ไม่มีรอยเหล่านี้เลยเนี่ย ไม่เคยเจอเลยครับนะตั้งแต่นำเข้ามาแบบดีสุดเลยก็ยังมีนะครับแบบไม่มีแทบจะไม่มีริ้วเลยมีแค่รอยแบบนี้เล็กๆน้อยๆก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอคนที่เข้าใจนะครับว่าการขนส่งเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ นะอ่ะโอเค แต่ว่าเดี๋ยวจะดูดีสุดให้โอ้โหลองดูแล้วกันนะครับว่าคมขนาดไหนลองดูนะครับเนี่ย นะแต่โดยรวมไม่ได้แย่เลยนะครับไม่ได้มีอะไรแย่เลยเพราะว่ามันเป็นมีดสำหรับการใช้งานนะ แล้วความคมมันก็เฉียบขาดด้วยนะครับคุณลองดูแล้วกันว่ามันคมกว่าในรุ่นอื่นๆนะครับเป็นโคลัมเบียที่ออกแบบความคมมาได้ดีเยี่ยมเลยนะ มาน้อยนะครับความนิยมเนี่ยไม่ได้มากแต่การใช้งานเนี่ยดี ครับสำหรับเจ้า SA 36นะครับก็รีวิวตามจริงนะอะไรดีกับว่าดีอะไรไม่ดีกับไม่ดีนะครับ แต่ด้ามเรซินเนี่ยมีข้อเสียคือใช้ไปนานๆแล้วเวลาสีมันจืดอ่ะมันจะดูขี้เหร่แต่ใหม่ๆเนี่ยโอ้โหมันดูเฉิดฉายเลยนะแต่พอไปหลายๆปีอ่ะ5 ปี 6 ปีเนี่ยมันเริ่มซีดปั๊บเนี่ย ด้ามมันก็จะรู้สึกว่าซีดๆลงหน่อยก็จะดูขี้เหร่นะครับแต่ถ้าด้ามไม้เนี่ยยิ่งเก่ายิ่งเก๋ายิ่งเก่ายิ่งสวยนะฮะ ประมาณนี้ในงานเมื่อครู่นะครับทีนี้เนี่ยก็จะมีงานโคลัมเบียที่ห่างเหินมานานและมีกระบังมือด้วยนะรอบนี้มีห้องนิ้วด้วยก็คือจะเป็นตัว SA 59ครับ350ครับค่าส่ง50 บาทเท่ากับว่าจบอยู่ที่400ตัวเนี้ย มีห้องนิ้วให้เรียกได้ว่าความปลอดภัยค่อนข้างสูงเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย เวลาใช้งานก็ดูดีนะไม่มี ตรงไหนที่รู้สึกว่า ไม่น่าใช้อะไรเงี้ยนะครับหมายความว่าในการสะสมมันนะครับอย่างบางรุ่นเนี่ยถ้าผมเห็นแล้วว่าโอ้โหมาดูไม่แมทกันเลยอะไรแบบเนี้ย ก็จะไม่น่าใช้ก็ไม่อยากจะซื้อมาใช่ไหมแต่ว่ารุ่นนี้ก็คือเป็นการผสมผสานของตัว ไม้ชนิดเดียวกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าด้านบนเอาไปทำสีมา แล้วก็ฉลุลวดลายตรงด้านนี้ให้มันดูมีความพิเศษมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ดูแบบเรียบๆจนเกินไปเนาะมาพร้อมกับใบมีดนะครับลักษณะเป็นเหมือน drop point นิดนึง นะฮะ SA 59ความยาว12นิ้วครับสันหนาอยู่4มิลแล้วเขาความกว้างอยู่ที่ 3.5 เซนนะครับก็ยังคงรูปแบบการเปิดคมที่สวยงามอยู่นะเล่มนี้ รูปแบบการเปิดคมก็เน้นคมพิเศษหน่อยนะครับและกับรูปลักษณ์ที่ดูแปลกตานะฮะเดี๋ยวลองคมกันนิดนึงแล้วกันว่ามันจะพิเศษขนาดไหนนะครับลองดูนะเนี่ย พอๆกันกับเมื่อครู่เลยนะครับนะองศาการเปิดคมนี่พอๆกันเลยนะ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงนี่ ครับ ก็ถ้าชอบถูกใจจัดได้นะ SA 59นะฮะห้องนิ้วมีเนี่ยตรงนี้ปลอดภัยมากเวลาเอานิ้วชี้สอดเข้าไปเนี่ยโคตรแน่นเลยนะครับด้านหลังเนี่ยต่อให้ไม่มีตัวสันหยักเอาไว้วางนิ้วโป้งเนี่ย แต่ว่าตรงปลายมันเชิดขึ้นมาแบบเนี้ยมันก็สามารถที่จะจับกระชับได้เช่นกันนะครับตัวนี้ก็แนะนำว่าดี แต่ก็ เป็นมีดเล่มแรกได้ไหมก็ยังได้อยู่นะ เจ้า SA 59 ตัวนี้นะครับถ้าเป็นมีดเล่มแรกก็ถือว่าประทับใจอยู่นะครับน่าลองน่าลอง อาการมีดงอกตอนนี้หลายคนน่าจะถูกบรรเทาด้วยพิษเศรษฐกิจ <laughs> โอ้ยอมพิษเศรษฐกิจตอนนี้คืออะไรจะขนาดนั้นก็ไม่รู้นะฮะ นะอ่ะโอเคครับอีกเล่มหนึ่งแล้วกันเอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับ SA 63 ตัวนี้ราคาเบากว่าอยู่ที่290 บาทมีค่าส่ง50 บาทนะ แล้วที่เบากว่าด้วยไม่ใช่อะไรน้ำหนักก็เบากว่าด้วยอ่ะลองชั่งให้ดูครับ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะ มัฟ319 กรัมนะครับขณะอยู่ในซองเลยนะถือว่าเบากว่าในหลายๆรุ่นนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวบังมือ มันถูกถอดฟังก์ชันออกไปเยอะนะครับมันก็เลยราคาเบาหน่อย นะครับเพราะว่าเจ้า SA 63เนี่ยของจริงที่เป็นงานแท้เนี่ยนะครับ เขา ลดกระบวนการในการทำให้มันดูแบบเรียบๆมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเป็นเมื่อครู่นี้มันจะมีลวดลายเห็นไหม พี่จะเห็นว่าตัว59ใช่ไหมครับ จะมีลวดลายเยอะเลยแต่ว่าตัวนี้ใส่ความเรียบมาต้นทุนก็ลดลงนะครับแถมการใช้งานเนี่ยสมบุกสมบันได้มากกว่า แล้วก็ห้องนิ้วเอยอะไรเอยเนี่ยด้านล่างก็มีรอยหยักให้นะครับเมื่อครู่ไม่มีนะ ตัว59ไม่มีเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันบู๊ได้เต็มเหนียวกว่านะครับ นะเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยครับแบบนี้เลย SA 65ใบยังคงเป็นงาน 440C อยู่นะครับแล้วจะเห็นไหมครับว่าการเปิดคมรอบนี้เนี่ยเส้นตรงดิกเลยนะครับเนี่ยนะ ค่อยๆไล่เฉดลงมาเหมือนกันนะครับค่อยๆไล่ระดับลงมาเหมือนกันแต่ว่า องศาการเปิดคมเหมือนเจ้า SA 59เนี่ยทำได้สวยนะผมจะชอบแบบนั้นมากกว่านะตัวนี้ก็ทำได้ดีนั่นแหละนะครับอยู่ที่ความชอบความต่างเรื่องของความคมเนี่ยมันเล็กน้อยมากจนแทบแบบจะรู้สึกไม่ได้เลยนะ แต่คนที่เล่นงานสะสมมีดเนี่ยเขาจะรู้ดีเวลาเขาไปลองกับกระดาษหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยนะ แทบไม่ต่างเลยนะนิดเดียวแทบไม่ต่างเลยนิดนึงจริงๆนะครับ ก็ราคาประหยัดกว่าเยอะด้วยนะเมื่อกี้จบที่400อันนี้จบที่290บวก50ก็แค่340ใช่ไหมต่างกัน60บาทอะนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะ60บาทได้ข้าวจานครึ่งเลยนะ ถ้าบ้านนอกก็ได้2จานนะครับ แต่อย่างบ้านผมเนี่ยเช้าละ30บาทยังกินได้2จานอยู่นะครับนะอ่ะ ก็ SA 63ครับ ราคาอยู่ที่290ครับมีค่าส่ง50บาทนะครับ รายการไหนฟรีค่าส่งให้ได้ผมก็ฟรีให้นั่นแหละครับก็เอาในส่วนที่กำไรควรจะได้อะหักให้มันน้อยหน่อยเอามาจ่ายค่าส่งให้ลูกค้านะครับ ก็ช่วยๆกันไปอันไหนผมช่วยได้ก็ช่วยอันไหนที่ช่วยไม่ได้ก็ลูกค้าช่วยนะครับนะเพราะว่าอยู่กันแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะมันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับใครที่ชอบก็สามารถติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทร 063-130-5304 นะครับบ้านมีครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ